และในวันพรุ่งนี้นะคะแฟนๆช่อง สาม เตรียมจิ้นฟินเวอร์กันได้เลยค่ะ เพราะว่าช่อง สาม เราจะมี Sticker Line ซุปตาแพ็คคู่นะคะ จาก สิบหก พระนางทางช่อง สาม ออกมาให้โหลดกันฟรีๆค่ะ พิเศษสุดๆ เพื่อแฟนๆช่อง สาม โดยเฉพาะที่เหล่าซุปตาแพ็คคู่ สิบหก คน มารวมตัวกันถ่าย Sticker Line ที่คอลเลกชันนี้มาในรูปแบบเคลื่อนไหว กับคำสุดฮิต ที่มีชื่อว่า CH3 ซุปตาแพ็คคู่ ไม่ว่าจะเป็นณเดชน์ยายา
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
คู่หมากปริญคิมเบอรี่
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
คู่เพื่อนซีเกรทวรินทร์แมทพิรณี
ทุกคนกินเปรี้ยวปาก โอเค เปรี้ยวปาก
คู่จิ้นบอยปกรณ์มากกี้ราศี
มอง
ห้า
ใช่เหรอ
หก เจ็ด
วายเฮ้ย
แปด เก้า
วาย วาย
คู่น่ารักป๊บธนวัฒน์มิวนิษฐา
ปากนี้
คู่มิ้นท์ชลิดาและเจมมา
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
คู่เจมส์จิรายุเบลล่ารานี
ได้แค่นะยู
และคู่กวนมาริโอเมาเลอร์และแต้วณฐพรค่ะ
สี่ ห้า หก เจ็ด
คุณผู้ชมที่อยากได้ Sticker Line ซุปตาแพ็คคู่จาก สิบหก พระนางก็เตรียมโหลดกันได้เลย วันพรุ่งนี้เป็นวันแรก วิธีการก็ง่ายๆ เพียง add friend หรือเพิ่มเพื่อนกับ CH3 Thailand ก็จะได้สติกเกอร์ สิบหก คำพูดน่ารักน่ารักของเหล่าพระนางไปเลย เรียกว่าโหลดง่ายได้ฟรีค่ะ ค่ะนี่แค่เบื้องหลังเรียกน้ำย่อยเท่านั้นนะคะ พรุ่งนี้เปิดให้โหลดฟรีกันแล้วแฟนๆนี่ห้ามพลาดเลยทีเดียวเราก็มาส่ง Sticker Line กันนะคะว่าพระนางแต่ละคนเนี่ยจะใช้คำอะไร ดูจากเบื้องหลังเมื่อกี้ก็พอเดาได้บางคนนะคะว่าเป็นคำอะไรบ้างค่ะและ